สวัสดีครับ จากสกุลชัยลูกหมาก บริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับ ลูกค้าให้มาช่วยทำวันหยุดครับวันอาทิตย์วันนี้ เปลี่ยนลูกหมากเปลี่ยนบูชครับ มาถึงเละเทะเลยครับ <laughs> เยอะเลย ลูกหมากนี่เละแบบ สุดๆไปเลย เละหมดเลย ดูเริ่มจากลูกหมากกันครับ เละ ถูกรุกหัว โอ้โห ใช้ทนหรือชนชัย <laughs> โอ้โห ตายแล้ว น็อตหัวเพลาขาดสนิมกิน อื้อหือ ตาย โอ้โห จะออกไหมเนี่ย เอ่อ ตุ๊กตาร้าวนะครับ ข้างล่างก็ร้าว นี่ก็ร้าว ร้าวสองเส้นเลย ร้าวข้างในเยอะเลยครับ อันนี้ข้างซ้ายนะครับ ดูข้างขวาครับ อื้อหือ ไม่ได้ ไม่ได้ต่างกันเลย โอ้โห ลึกกว่าฝั่งนู้นอีก ตายแล้ว ออกมาเนี่ย ไม่มีจาระบีสักแอะจริงๆ ฝาเฝอ ทีแรกเห็นน็อตหนุนออกมาอย่างนี้ กะไว้แล้ว อาจจะน็อตหัวเพลาขาดเป็นไปได้ แล้วก็เป็นอย่างที่คิดครับ น็อตหัวเพลาขาดไปเลย ตัวตาแตกน็อตหัวเพลาขาด เละเลยครับ โอ้ สุดๆ คันนี้ วันหยุดด้วย เสร็จกี่โมงนี้อ่ะ ยกขึ้นไปได้ข้างหนึ่งแล้วนะครับ เปลี่ยนตุ๊กตาแหนบนะครับ สแลกเก่าใช้ได้นะครับ ก็เลยไม่เปลี่ยน เอาสแลกมาเผื่อนะครับ แต่ไม่ได้ใช้ ของเก่าใช้ได้ครับ ก็ เซฟให้ลูกค้าครับผม น็อตหัวเพลา ออกได้ข้างละตัวอีกตัวหนึ่งก็ใช้เผาไฟเจาะเอาครับ ไม่ไหวจริงๆ ออกไปแค่ตัวเดียว แต่อีกตัวหนึ่งก็ทำจนได้ครับ ได้เท่ากับได้หมดแล้วครับ เพียงแต่ว่าอีกรูหนึ่งอาจจะยัง ต้องใช้ไฟใช้อะไรเจาะหน่อยนะครับ ที่ขาด เอาตัวนี้คือเอาออกนะครับ ตัวที่ไม่ออกก็เจาะเอา ฝั่งนี้ก็เปลี่ยนบูทครับ แล้วเดี๋ยวเจียแต่ง บ่านิดนึงนะครับ ตุ๊กตาไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับ ลูกไข่นิดหน่อยเท่านั้นเอง ฝั่งนี้ แล้วก็เดี๋ยวเจียแต่งตองขอบบ่านะครับ เพราะว่าที่ว่าเจียขอบบ่าเพราะว่าเห็นไหมครับ เป็นรอย เป็นรอยแหวนเดิม บูทมันหมด มันจมลงด้านล่างนะครับ พอจมลงด้านล่างแหวนมันก็จมตาม ตามตัวเพลาแกนเพลา ตัวนี้ก็กระโดดขึ้น พอขึ้นบ่ามันก็กินจมเข้าไปทางหน้าด้านล่างอาก็คือด้านล่างของตัวตุ๊กตา นี่ครับจมมาด้านล่าง ด้านล่างนี้ไม่มีรอย มีรอยไล่ขึ้นมานี่ รอยแหวนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเจียแต่งนิดนึง น็อตประกับก็หายหมดครับเดี๋ยว ต้องใส่น็อตประกับกันแหนบสไลด์ออกข้างนะครับ แต่ถ้าไม่ใส่จริงๆมันก็ถ้า สแลกแน่นก็ไม่มีผลอะไรครับใส่ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่า มีรูให้ใส่ก็ใส่สักหน่อย ตอนนี้ก็ลูกหมากก็อัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่จับเยินเลยลูกหมากครับ เดี๋ยวขอช่างทำงานต่อกันครับ ประกอบแล้วครับผม โอ้ติดจริงๆคันนี้ ติดทรงแหนบติดฟิต ใส่เพลากลางครับตรงเป๊ะ เรียบร้อยแต่ยังต้องดึงล้อเข้าอีกหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบลูกหมาก ท่อนสุดท้ายก็คือท่อนนี้เดี๋ยว จะยังไม่ตรงดีเท่าไหร่ ยิงล้อให้ขยับนิดนึงครับให้มันเข้าที่ โอเคแล้ว ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับมีปัญหาโทรสอบถามหรือโทรปรึกษาได้ที่สกุลชัยครับ วันนี้มาอยู่ ลงไม้อัดครับวันหยุด วันอาทิตย์ ลงไม้อัดบางนาใกล้ๆสี่แยกอ่า สัมภวุฒินะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ